สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เพศชายนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่อง ผู้หญิงที่เป็นคู่แท้นะคะ คู่รักพรหมลิขิตของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ มีอุปนิสัยแบบไหนนะคะ มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะสำรับเดียวเลยค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คลิปนี้ดูเฉพาะผู้ชายนะคะ ส่วนผู้หญิงเนี่ย อลิสทำอีกคลิปแยกไว้นะคะ จะได้ดูแบบละเอียดให้นะคะ ไพ่บอกด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ไพ่ใบแรก เป็นไพ่โอ้ Two of Cups ขึ้นมาค่ะ Two of Cups เป็นความรักที่หวานชื่นนะคะ ผู้หญิงคนนี้ชอบใครนะเพื่อนๆ ชอบที่สเปคที่ถูกต้องที่ตัวเองแบบตั้งตั้ง standard ไว้นะนะคะ สเปคที่ชอบสเปคที่ใช่ ไม่ได้ชอบใครเพราะว่าหลงรักจนหัวปักหัวปำหรือว่าเพราะว่าความเหงาความว้าเหวนะคะ ใครก็ได้เข้ามาฉันเลือกหมดแหละเออไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้นะคะ ต้องเป็นสเปคที่ตัวเองตั้งไว้เท่านั้นนะ ชอบความรักที่มีการเดทกันอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ก็ได้นะคะ จะไม่ได้ตัวติดกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขนาดนั้น แต่ว่าคุณเขาชอบคนที่เติมความรักให้กันอยู่ตลอดน่ะมีความหวานให้กันอยู่ตลอดเวลานะคะ ผู้หญิงคนนี้นะ โอเค เปิดต่อนะคะ แล้วผู้หญิงคนนี้โหทำงานเก่งมากเพื่อนๆนะคะ Queen of Wands ขึ้นมา เป็นผู้หญิงที่คิดอะไรทำอะไรอะ่ะ แบบเป็นเงินเป็นทองน่ะ คิดถึงเรื่องตัวเลข การค้าการลงทุนนะคะ ติดต่อเจรจาลูกค้า connection นะโหเก่งมากๆนะคะ ในสายงานเขานะ เป็นได้ถึงระดับแบบผู้จัดการหัวหน้าหรือแม้กระทั่งเจ้าของกิจการเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าราชินีถือไม้เท้ามาเนี่ย ต่อให้ตอนนี้เขาไม่ได้เป็น เขาเป็นตัวเล็กตัวน้อยในบริษัทนะคะ แต่ความสามารถเขาอะค่อนข้างจะโดดเด่นนะ เพราะว่าบุคลิกความเป็นผู้นำของเขานะคะ พูดจาอะไรน่าเชื่อถือนะคะ บุคลิกน่าเชื่อถือ อืมนะคะ การแต่งตัวทุกอย่างเนี่ย โอ้ นะคะ ออกจะเป็นคนไม่ได้แต่งตัวหวือหวาแบบเซ็กซี่อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเป็นคนแต่งตัวแบบภูมิฐานนะเพื่อนๆ บุคลิกภูมิฐานในหน้าเวลาไปทำงานนะคะ รู้กาลเทศะว่าอย่างนี้ละกันนะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ Seven of Cups ค่ะ คนคนนี้มีเสน่ห์มากนะคะ มีเสน่ห์เหลือล้นเลยเอาอย่างนี้นะคะ แล้วตัวเอง คนเนี้ยก็รู้ตัวเองด้วยนะ ว่าตัวเองมีเสน่ห์นะคะ ถ้าได้ Seven of Cups มานะ ใครก็ตามนะคะที่เป็นคนเจ้าชู้นะคะ เจ้าชู้ประตูดิน ผู้หญิงคนนี้จะไม่ชอบเอามากๆเลยนะคะ แบบเข้ามาแบบหมาหยอกไก่พูดจาเล่นๆ แล้วก็ทิ้งไป คนคนนี้เป็นคนฉลาดนะ เห็นมาตั้งแต่เนี่ย Queen of Wands ขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นคนฉลาด รู้ว่าคนอื่นเนี่ยเข้ามาหาตัวเองเนี่ยเพื่อจุดประสงค์อะไรนะคะ แต่ว่าพอ Seven of Cups ขึ้นมา คนนี้รู้ไหมรู้ แต่เขาก็จะนิ่งๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รู้ว่านะว่าเข้ามาแบบหยอกเล่นเฉยๆ มาเจ้าชู้ใส่ แต่ฉันรู้นะว่าในใจเธอคิดอะไรอยู่ ถึงได้บอกว่าถ้า Two of Cups ขึ้นมานะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้กระโจนเข้าหาความรักง่ายๆ หรือว่าตกหลุมรักใครง่ายๆนะคะเพื่อนๆนะคะ ต้องเป็นคนที่ตัวเองอะตั้งแบบ standard ไว้เท่านั้นนะ ถึงจะรักนะคะ โอเค ไปต่อนะคะ Judgment อู้คนคนนี้เชื่อในเรื่อง อ่าจะบอกว่าโชคชะตานะนะคะ ผู้หญิงคนนี้เขารอเจอคนที่เป็นคู่บุญ คู่วาสนา คู่ที่ศีลเสมอกัน หรือว่าคนคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะ เคยอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ด้วยก็ได้นะคะ เชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เขาไปไหว้อะไรกันนะ ผู้หญิงคนนี้อาจจะแบบฉันหนูขอสเปคแบบนี้แบบนี้นะคะ เออ ถ้าเข้ามายังไม่ใช่เนี่ยนะคะ ถ้าเข้ามายังไม่ใช่เขาก็ยังไม่เลือกนะ เชื่อในบาปบุญคุณโทษนะคะ เชื่อในเรื่องผลกรรมแต่ก็ได้นะคะ ผู้หญิงคนนี้เชื่อในเรื่องว่าเออทำดีได้ดีนะคะ ทำชั่วได้ชั่วนะ โอเคปต่อนะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ปล่อยความทุกข์เร็วแบบนี้ก็ได้นะคะ เรื่องอดีตที่ผ่านมากับเขาอะไม่ว่าเขาจะเจออะไรมานะ เขาจะรู้สึกว่าอ้าวไม่เป็นไรปล่อยไปนะคะ เขาเชื่อว่าภายภาคหน้ามันต้องมีเรื่องที่ดีกว่าเกิดขึ้นกับเขาโดยเฉพาะความรักนะคะ โอเค Three of Cups โอเค ผู้หญิงคนนี้อยากได้ความรักไม่ได้แค่เป็นความรักแบบฉันชู้สาวอย่างเดียวนะ ในความรักความสัมพันธ์นะ ได้เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะเพื่อนๆนะคะ Three of Cups ขึ้นมาเป็นไพ่การได้พบกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เพื่อนคู่หูไปไหนไปกัน ชอบอะไรคล้ายๆกันนะคะ คุยเรื่องเดียวกันแบบคุยกันถูกคอเนี่ย เหมือนเพื่อนๆเจอแบบเพื่อนคู่หูที่แบบโอ้คุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะคะ เราไม่ได้ตัดสินเราว่าเออทำไมเธอพูดแบบนั้น ทำไมเธอพูดจาไม่ดีแบบนี้ไม่ใช่นะคะ พร้อมที่จะว่ากล่าวตักเตือนกันได้ เราก็ไม่มีการโกรธนะคะ ไม่มีการโกรธในเวลาคุณว่ากล่าวตักเตือน หรือว่าไม่ได้เป็นคนที่หึงหวงน่ะคนคนนี้นะคะ อยู่กันแล้วแบบไม่ได้มีความเป็นเจ้าเจ้าเข้าเจ้าของกันมากจนเกินไปนะคะ แบบหึงหวงตามเช็คนะคะ ตามแบบเธอทำอะไรที่ไหนอย่างไร ทำไมไม่รายงานฉันไม่ใช่นะคะ จะมีสเปซให้แก่กันละกัน มีความรักให้กันอยู่นะนะคะ อยากได้ความรักแบบฉันชู้สาว แต่ว่าอยู่กันแบบเพื่อนกันนะเออนะคะ คุยกันได้ทุกเรื่องนะ ปรึกษากันได้ทุกเรื่องแบบนี้นะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วย อาจจะบอกงี้นะ ผู้หญิงคนนี้นะ ต่อให้ชอบใครก็แล้วแต่นะคะ ไม่มีทางเดินเข้าไปจีบใครง่ายๆ นะคะ ตรงสเปคตรง แต่ว่า ยังมีความแบบมีมาดของเขาอะที่เป็นควีนถือไม้เท้าเนี่ย จะให้ฉันลุกก่อนเหรอ จะให้ฉันเข้าไปจีบก่อน ไม่หรอก เขาก็จะแบบหน้านิ่งๆของเขาอะนะคะ โดยที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เอ้ย ผู้หญิงคนนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะ ตั้งแต่แรกเจอนะคะ อืม เขา อยากให้คนอื่นอะเข้าไปจีบเขาก่อนนะคะ แบบนี้นะ หนึ่งถ้วยนะคะ เขาหรือว่าเขาหวังไว้ในใจลึกๆก็ได้นะคะ ว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องได้เจอความรักนะคะ ที่ดีนะคะ ที่เหมาะสมกับเขาหรือคู่ควรกับเขา นะ โอเค Justice ก็ขึ้นมา โอ้โห คนคนนี้เด็ดเดี่ยวมากพอสมควรเลยนะคะ ทำงานก็เก่ง Justice ขึ้นมานะ อาจจะด้วยหน้าที่การงานของเขาหรือว่าอุปนิสัยเขามันติดตัวแบบนี้ตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว อะไรถูกก็ว่าถูก อะไรผิดก็ว่าผิดนะคะ ไม่มีนอกไม่มีในนะ อืม คิดอะไรก็พูดแบบนั้นเลยนะคะ อาจจะบางครั้งอาจจะเป็นคนพูดจาไม่ได้รักษาน้ำใจ <laughs> คนอื่นสักเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะคะ ก็ฉันคิดของฉันแบบนี้นะคะ Justice เนี่ย เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงนะนะคะ เป็นคน ดูภูมิฐานพูดจาเป็นแบบหลักวิชาการน่ะ เพื่อนๆ จนคนอื่นน่ะ อาจจะไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งผู้หญิงที่ผู้หญิงคนนี้คิดสักเท่าไหร่ว่า เอ๊ะ ตกลงเขากำลังอยากจะบอกอะไรกับเรานะ เพราะคำพูดมันเป็นแนววิชาการเกินไปนะคะ นะคะ เพราะว่ามีคนเป็นคนมีความรู้เยอะนะคะ เป็นคนมีความสามารถนะคะ แล้ว Justice เนี่ย จะบอกคนที่เข้ามาหาเขาน่ะ ส่วนใหญ่นะ จะหวังผลประโยชน์จากคนคนนี้ ซะมากนะคะ หาคนจริงใจเนี่ย น้อยนะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้นะ พอหนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะ แล้วก็ Two of Cups ขึ้นมาเนี่ย เราสามถ้วยขึ้นมาเนี่ย เขารู้สึกว่าถ้าจะมีความรักทั้งทีนะ เพราะนอกบ้านนะมีคนมาหวังผลประโยชน์เขาเยอะแล้ว เขาอยากคนได้คนที่จริงใจแล้ว เขาสามารถระบายได้กับทุกๆเรื่องอะอยู่นอกบ้านเขาอาจจะเป็นแบบบุคลิกนิ่งๆนะ ไม่ค่อยมีใครกล้าหือกล้าแหย่มอะไรเขาสักเท่าไหร่นะคะ Justice ขึ้นมาเนี่ย แต่ว่าพอกลับมาบ้านเนี่ย เขารู้สึกสบายใจอุ่นใจนะคะถ้าได้เจอคู่แท้นะคะ แบบสามถ้วยขึ้นมานะอืมโอเคเปิดต่อนะคะ โอ้เป็นอัศวินถือถ้วยนี่ขึ้น ทั้งไพ่นะคะหนึ่งถ้วยอัศวินถือถ้วยขึ้นมาเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะมีมาดเกินกว่าที่จะเดินไปจีบใครก่อน นะคะต่อให้จะชอบขนาดไหนเขาจะเก็บไว้ในใจด้วยใบหน้านิ่งๆเนี่ยทั้งสองใบเนี่ยใบหน้านิ่งๆของเขานะคะบุคลิกความเป็นผู้นำของเขา ต้องเดินไปจีบเขาก่อนน่ะ เขาถึงจะโอเค ยอมเปิดใจ ก็ไม่ใช่ว่าเขาเปิดใจเลยนะนะคะ เพราะเขาต้องศึกษาให้ดีเนี่ย แบบ justice เนี่ย โอ้ย กว่าจะตกหลุมรักใครได้เนี่ยนะคะ คิดนะคะ ศึกษาคิดเยอะ กังวล เออ เป็นคนคิดเยอะกับกังวลก็ได้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักนะ ชีวิตส่วนตัวว่ากังวลแล้วนะคะ เกี่ยวกับความรักเข้ามาเนี่ยนะ อู้กังวลมากกว่า อาจจะเพราะเคยนะคะ สองใบเนี้ยขึ้นมาอีกความหมายหนึ่งนะคะ สองถ้วยกับเจ็ดถ้วยเนี่ย เขาเคยอาจจะถูกหักหลังในด้านความรักมาก่อน เจอคนเจ้าชู้นะคะ เจอคนหว่านเสน่ห์ให้เขามาก่อน จนเขาแบบตกหลุมรักไปแล้ว แล้วเขารู้สึกเสียใจมากๆมาก่อน แบบนี้ก็ได้นะคะ จนกระทั่งการมีรักครั้งใหม่เนี่ย โอ้โห เขาเลือกเยอะมากพอสมควรเลยนะคะ อืม โอเค เปิดต่อนะคะ โอ้ แล้วเมื่อกี้บอกอกหักก็อกหักมาจริงๆ <laughs> สามดาบขึ้นมาเลยนะคะ สามดาบในด้านความรักนะเพื่อนๆในจำนวนดาบทั้งหมดนะ สามดาบมันเจ็บมากที่สุดแล้วอะ่ะ มันเจ็บลึกจนกระทั่งจำฝังใจแล้วก็ยากที่จะลืม อืมนะคะ เป็นความรักที่แบบใจสลายนะเพื่อนๆดูสินะคะ ดาบสามดาบปักอยู่ที่หัวใจแบบนี้เลยนะคะ เราผิดหวังมากๆ กว่าจะฮิลตัวเองขึ้นมาได้นะคะ จนมีความแข็งแกร่งเนี่ย แบบราชินีนะคะ กับ Justice ขึ้นมาเนี่ย โอ้โห น่าจะใช้เวลานานพอสมควรเลยนะคะ โอเค จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะ ถ้าสามดาบขึ้นมา ผู้หญิงคนนี้มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เนี่ย สูง ค่อนข้างสูงเลยนะ แต่ว่าอย่าให้ถึงจุดที่เขาจะต้องระเบิดออกมา อะไรก็แล้วแต่จี้ใจดำนะคะ ปมในชีวิต หรือว่าสิ่งที่เขาไม่ชอบมากๆเนี่ย หรือว่าการที่ไปต้อนเขาจนจนมุมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าสามดาบขึ้นมานะ เขาสามารถระเบิดอารมณ์ได้ชนิดที่แบบคุณอาจจะอึ้งไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าสามดาบหมายถึงว่าคนที่มีอารมณ์แบบโมโหมากๆอ่ะ หรือเป็นคนอารมณ์ร้อนก็ได้นะคะ ทำอะไรถ้าฉันอยากจะได้ฉันก็ต้องได้เดี๋ยวนี้ รอไม่ได้แล้วนะคะ อืม อย่างนี้ก็ได้นะคะ เปิดต่อนะคะ The Moon The Moon ขึ้นมานะคะ มีความวิตกกังวลนะคะ ไม่ ไม่ลึกอะนะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนจะทำอะไรที่คิดเยอะอยู่พอสมควรนะนะคะ ใจร้อนอยากจะได้เดี๋ยวนี้แต่ก็คิดเยอะด้วยนะคะ ไพ่ The Moon ขึ้นมาเนี่ยเป็นคนคิดมากนะคะ อาจจะบอกว่าเป็นคนที่ลึกๆนะคะ เป็นคนกลัวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ความแน่นอนที่ยังมาไม่ถึง หรืออะไรก็แล้วแต่สมมติ สมมตินะคะ พรุ่งนี้จะต้อง present คืนนี้นอนไม่หลับแหละนะคะ จะคิด จะทุก เพราะว่าทุกอย่างมันต้อง perfect นะ ผู้หญิงคนนี้นะ ถ้า ถ้าเป็น queen ถือไม้เท้าขึ้นมานะคะ เหมือน perfectionist ในโดยเฉพาะด้านการงานนะคะ ทุกอย่างต้องเป๊ะ นะเลยมีความวิตกกังวลนะคะ ว่าตัวเองจะโอเคไหมจะทำได้ไหมคนอื่นจะชอบไหมอย่างนี้นะคะ โอเคอลิสขอสามใบสุดท้ายนะคะ เด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นคนมีอารมณ์ศิลปิน อยู่นะคะ เป็นคนรักธรรมชาติ ชิลๆ relax อลิสรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีสองโหมด โหมดหน้าที่การงาน โหมดจริงจัง โอ้โห ก็จริงจังสุดๆไปเลยนะคะ แต่เขาก็จะมีบางโหมดอะซึ่งไม่เยอะนะคะ เป็นมุมเวลาเขาจะสบายๆ relax อย่างเงี้ยเขาก็จะมีนะคะ ชอบป่าเขาลำเนาไพรเออ จะบอกว่าเป็นคนรักธรรมชาติ เป็นคนรักสัตว์มากๆ แบบนี้ก็ได้นะคะ เด็กถือถ้วยขึ้นมา มีเมตตาจิตต่อแบบเพื่อนมนุษย์เนี่ยอืมนะคะ โดยเฉพาะสัตว์นะคะ โอเค เปิดต่อนะ โอ้ The Sun ขึ้นมา ไพ่ที่ดีที่สุดขึ้นมาในสำรับเลยนะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนอย่างนี้นะ ต่อให้ช่วงเวลาดวงตกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะคะ จะมีบางสิ่งบางอย่างอะฉุดเขาให้เขาขึ้นมาได้ อาจจะด้วยวุฒิพัง ภาวะทางอารมณ์ของเขาอะเพื่อนๆ ที่มันมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวนะคะฮีลใจเขาให้ขึ้นมาโดยตัวของของเขาเอง หรือว่าสิ่งสิ่งนี้นะคะที่ judgment เนี่ยนะคะ การที่เขาเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บุญบาปทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สิ่งที่เขาแบบ อาจจะเป็นคนชอบสวดมนต์ อาจจะเป็นคนชอบทำด้านสมาธิอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ พอ The Sun มาเนี่ย ทุกๆอย่างเนี่ย มันจะสว่างสดใสน่ะ เปิดทางให้ชีวิตเขาเนี่ยไม่อับจนหนทางนะคะ ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมาเลยนะ ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ อุละให้ไพ่ Hierophant ขึ้นมา เป็นไพ่พระสังฆราชนะคะ อย่างที่อลิสบอก คนคนนี้อาจจะเชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษนะคะ หรือชอบทำบุญนะคะ เป็นคนที่มีลึกๆเขานะนะคะ เป็นคนที่เห็นคนตกทุกข์ได้ยากไม่ได้นะเพื่อนๆ เขาจะ ชอบช่วยเหลือยื่นมือเข้าช่วยนะคะ เป็นคนมีความรู้มากๆนะ เป็นคนที่ จะบอกคิดฝันถึงเรื่องการแต่งงานไหมหรอ ตอนแรกเนี่ยไพ่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีไพ่แต่งงานขึ้นมาเลยนะนะสามถ้วยเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเป็นไพ่แต่งงาน จริงๆมันคือไพ่ของการได้เฉลิมฉลองนะพบมิตรแท้กัลยาณมิตรนะคะ เพื่อนคู่หู แต่ไพ่เนี่ยพอพระนะคะพระสังฆราชขึ้นมาเป็นไพ่ของการมีพิธีเกี่ยวกับศาสนาขึ้นมานะคะไพ่การแต่งงานการรวมกันเป็นครอบครัวแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบพิธีใหญ่ที่มีคนเฉลิมฉลองเป็นร้อยคนพันคนไม่ใช่ อาจจะมีแค่การแบบผูกไม้ผูกข้อไม้ข้อมือ มีบาทหลวง มีพระนะคะในศาสนาเนี่ยมาทำพิธีให้แค่หนึ่งคน แค่นี้เขาก็แบบแฮปปี้แล้วนะคะ เพราะเขารู้สึกว่า การแต่งงานพิธีใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ได้คำตอบของชีวิต วันนี้จบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ผู้ชายนะคะ ขอให้ทุกท่านสมหวังกับความรักนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ subscribe เป็นกำลังใจให้อลิสด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ